ยินดีต้อนรับผู้ปกครองทุกท่าน สู่รั้วเขียวเหลืองโรงเรียน Boonjitwitthaya คุณธรรมดี ICT เด่น เน้นการศึกษากีฬาภาษาเลิศ เชิดชูความเป็นไทย โรงเรียน Boonjitwitthaya จะส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดีมีมารยาทงามอย่างไทย ครูเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บริหารจัดการครบวงจรด้วยเทคโนโลยี ทางโรงเรียนมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพของนักเรียนให้ดีที่สุด โดยทางโรงเรียน Boonjitwitthaya ถือนโยบายในการจัดการศึกษาของผู้เรียนเป็นสำคัญ พยายามจัดหาสื่อและอุปกรณ์การเรียน รวมทั้งเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆ มาช่วยพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน โรงเรียน Boonjitwitthaya รับสมัครนักเรียนทุกระดับชั้นในภาคเรียนที่ 2 ปี 2564 ทางโรงเรียนได้เปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ทุกระดับชั้น ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 ตุลาคม พศ 2564 สามารถสมัครได้ที่ฝ่ายธุรการในเวลาจันทร์ถึงเสาร์ หรือสามารถสมัครผ่านระบบออนไลน์ได้ที่ www.bunjit.ac.th กดไปที่บริการและหัวข้อสมัครเรียนจะมีข้อมูลรายละเอียดค่าใช้จ่ายต่างๆ ของแต่ละช่วงชั้น หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 038-351-005 หรือ 097-239-2871